มี เอฟ ซี หลายท่านมาถามว่าแหนแดงคืออะไรนะครับ ใช้ประโยชน์ทำอะไร เดี๋ยวพี่น้องไปดูด้วยกันนะครับ ครับ สวัสดีครับ ช่องสุดาฟาร์มพบกับพี่น้องเช่นเคยนะครับ ในช่วงเช้าๆนะครับ พี่น้อง อาคลิปนี้พาพี่น้องมาเอาความรู้เกี่ยวกับแหนแดง ตามที่ผมได้เสนอไป หนึ่งคลิปนะครับ พี่น้องก็ เอฟ ซี สนใจมากนะครับ ว่าแหนแดงใช้ทำอะไร นะครับ เป็นพืชเป็นผักอะไรได้ไหม เพราะฉะนั้นเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวพาพี่น้องไปดูนักวิชาการ เขา บอกว่าแหนแดงคืออะไรใช้ประโยชน์อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะครับ
ค่ะแหนแดงนะก็เป็นพืชน้ำชนิดหนึ่งนะคะเป็นเฟิร์นนะคะซึ่งภายในโพรงใบแหนแดงเนี่ยเขาก็จะมีสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินชนิดหนึ่งอาศัยอยู่ในโพรงใบ
ค่ะ
ซึ่งสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินตัวนี้ค่ะก็จะเป็นตัวตรึงไนโตรเจนจากอากาศทำให้พืชตัวนี้นะคะมีปริมาณไนโตรเจนเนี่ยอยู่ประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะซึ่งพืชโดยทั่วไปเนี่ยก็จะมีไนโตรเจนอยู่ประมาณ หนึ่งหรือ สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะเพราะฉะนั้นก็ใช้ทดแทนปุ๋ยไนโตรเจนได้คล้ายพืชตระกูลถั่วค่ะโดยปกติแล้วเนี่ยนะคะเราก็จะใช้แหนแดงเนี่ยในนาข้าว
นะคะ
พอมีเรื่องของเกษตรอินทรีย์เนี่ยแหล่งไนโตรเจนเนี่ยค่อนข้างที่จะหายากดังนั้นเขาก็จะหันกลับมามองพืชที่สามารถให้ไนโตรเจนได้สูงเพื่อให้ตอบสนองต่อการเกษตรอินทรีย์ได้ดีค่ะ อันนี้เป็นสายพันธุ์ไมโครฟิลล่าซึ่งได้รับการปรับปรุงจากกรมวิชาการเกษตรพันธุ์พื้นเมืองเนี่ยจะเป็นรูปสามเหลี่ยมแล้วก็บางๆ
ค่ะ
ของเราเนี่ย shape ค่อนข้างจะกลมนิดหน่อยค่ะแล้วก็จะหนากว่าถ้าเกษตรกรพบเห็นแหนแดงพันธุ์ของเรามาก่อนเนี่ยแล้วก็ถ้าเห็นพันธุ์พื้นเมืองเนี่ยจะเห็นความแตกต่างเลยคือสายพันธุ์นี้นะคะก็จะเจริญเติบโตได้รวดเร็วมากในประเทศไทยนะคะมีน้ำหนักเนี่ยแตกต่างจากพันธุ์พื้นเมืองเนี่ยประมาณสิบเท่าค่ะเราเทียบเป็นพื้นที่ต่อหนึ่งตารางเมตรเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ อือฮึ
แหนแดงพันธุ์ที่เราส่งเสริมเนี่ยค่ะจะได้น้ำหนักอยู่ประมาณสองกิโลถึง สองจุดห้า กิโลกรัมค่ะเพราะฉะนั้นก็คือในนาข้าวหนึ่งไร่เนี่ยค่ะเราจะได้แหนแดงสดเนี่ยประมาณสามตันนะคะ
โอ้โฮ ค่ะ
ค่ะซึ่งถ้าเราไถกลบลงไปเนี่ยก็จะให้ไนโตรเจนเนี่ยที่เพียงพอต่อการเจริญเติบโตของข้าวในฤดูนั้นๆค่ะ ขอรับได้ฟรีที่เราเลยค่ะกรมวิชาการเกษตรนะคะ
ค่ะไหมคะ
ถ้าเกษตรกรที่บ้านอยู่ไกลอาจจะต้องแจ้งล่วงหน้ามาสักหนึ่งวันเพื่อที่เราจะได้เตรียมแพ็คให้นะคะเนื่องจากว่าถ้าเราตักไปสดๆเนี่ยแหนแดงเนี่ยก็อาจจะเสียหายหรือเน่าพออยู่ในถุงภาชนะบรรจุเนี่ยแล้วถ้ายังแปะเปียกๆอยู่เนี่ยนะคะอาจจะทำให้เกิดความเสียหายขณะขนส่งได้ค่ะ
ค่ะ
นี่แหละครับพี่น้องเราได้ฟังประโยชน์ของแหนแดงแล้วนะครับ ก็ เราที่เป็นชาวสวนทุกท่านนะครับ ก็ควรจะ ขยายแหนแดงเอาไว้นะครับ เพื่อใช้ประโยชน์ นะครับ พี่น้องง่ายๆนะครับ ทำตามคลิปนี้ก็ได้นะครับ พี่น้อง แต่ก่อนแหนแดงของสุดาฟาร์มนี่เยอะนะครับ พี่น้อง แต่ช่วงนี้มันเบาบางก็เลยทำเฉพาะ ขยายเอาไว้เพื่อใช้ในอนาคตต่อไปนะครับ คลิปนี้พี่น้องได้ดูนักวิชาการเขาให้ความรู้เกี่ยวกับแหนแดงแล้วนะครับ ก็ พี่น้องที่ติดตามก็ไปปลูกได้นะครับ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ